สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แทค ภรัณยูประกาศขายโรงแรมหรูธุรกิจส่วนตัวเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแทค ภรัณยูนักแสดงมากความสามารถที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ฐานะไม่ธรรมดาเลยครับมีทั้งธุรกิจโรงแรมและเป็นนักแสดงพิธีกรอีกด้วยล่าสุดแทค ภรัณยูได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ได้ประกาศขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาดว่ามูลค่าที่จะขายกิจการดังกล่าวอยู่ที่ประมาณ100ล้านบาทสำหรับสาเหตุที่ขายหนุ่มแท็กยืนยันว่าไม่ใช่เพราะสถานการณ์โควิดบีบบังคับแน่นอนแต่เป็นเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อของหนุ่มแท็กเป็นคนดูแลอยู่เพียงลำพังซึ่งท่านอายุเยอะแล้วก็อยากจะเที่ยวอยากจะใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายแบบสบายๆเพราะเหนื่อยมามากแล้วแทค ภรัณยูเผยอีกว่าไม่รู้สึกเสียดายโรงแรมแห่งนี้ที่จะต้องปล่อยขายไปทั้งที่สร้างมากับมือเพราะหนุ่มแท็กก็ยังมีที่ดินอีกหลายที่ที่สามารถจะทำกิจการโรงแรมได้อีกอย่างในเมื่อคุณพ่อซึ่งเป็นคนดูแลอยู่อยากจะขายก็ต้องปล่อยตามใจท่านและยิ่งไปกว่านั้นน้องพรันลูกชายของตนก็ไม่มีทีท่าว่าจะชอบทำธุรกิจด้วยเขาออกไปในแนวชอบเรื่องรถมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานดูแลต่อท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ